ดูนั่นสิ มันออกมาแล้ว ลงมือได้เลย ฮะ อะไร เธอก็เป็นนักรบเหมือนกันเหรอ กล้ารอบโจมตีสินะ สมาคมศิลปะการต่อสู้ของพวกแกนี้มันช่างน่ารังเกียจจริงๆเสินต้าเป็นแกนั่นเอง อะไรนะ แกกล้ามาขัดขวางการทำงานของสมาคมศิลปะการต่อสู้ของเราเหรอ สมาคมศิลปะการต่อสู้ของพวกแกแล้วยังไง เสินต้า แกแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร ฉันเตือนแกแล้วนะถอยออกไปซะ ประธานอยากจะไม่ปล่อยแกไปแน่ ประธานอย่างเหรอมันมีดีอะไร ตั้งแต่ได้รับการรักษาจากคนสวน ฉันผู้นี้ก็เปลี่ยนไปมากเลย ในอดีตนั้นฉันผู้นี้ถูกสมาคมศิลปะการต่อสู้รังแกมาเสมอแต่ว่าตอนนี้ฉันจะทุบตีพวกแกอย่างโหดร้าย คุณหนูซูมุ่งเป้าไปที่คุณสวนอย่างเดียวเราต้องแจ้งเรื่องนี้ให้คุณสวนทราบโดยเร็วที่สุด คุณสวนตอนนี้คุณจะทำอย่างไร ไป การเพิกเฉยนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ถูกรังแก ไปที่สมาคมศิลปะการต่อสู้ไปกระทืบพวกตัวประกอบเหล่านั้น ทำไมมันถึงน่ารำคาญขนาดนี้ แม่ ผู้อาวุโสกอเฉิงขาดการติดต่อจริงๆแล้วเหรอ
ไม่รับสายข้อความวีแชทก็ไม่ส่งคืนกลับมาขาดการติดต่อนี่มันคืออะไรกัน
เป็นไปได้ไหมว่าสัญญาณไม่ดีหรือไม่สามารถรับข้อมูลได้นะ คนอย่างเช่นผู้อาวุโสกอเฉิงนั้น จะไม่หลอกลวงพวกเราหรอกนะ
ไปที่สมาคมศิลปะการต่อสู้บุคคลนี้ ถูกแนะนำโดยประธานหยางไปถามประธานหยางการว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่คือชิงโจ มณฑลนี้เป็นเพียงแค่สถานที่เล็กๆเท่านั้น หา ฉันมีเหตุฉุกเฉินต้องคุยกับแกเดี๋ยวนี้ พ่อมีอะไร ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เรียกฉันว่าหัวหน้าตระกูล อ๋อ หัวหน้า ตระกูลเผิงได้ย้ายไปที่ชิงโจวแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกัน และตามข่าวที่ได้มา หรือว่าตระกูลเผิงนั้นมีเป้าหมายอะไรกัน แต่ละครดังนั้นมันคือใครกัน ตระกูลเผิงต้องการอะไรกันแน่ฉันอยากรู้เรื่องนี้ หัวหน้าไม่ต้องห่วง เราและตระกูลเผิงนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ฉันจะทำให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ของพวกเราให้มันดีขึ้นในครั้งนี้ คุณชายเราจะไปที่ไหนต่อ สมาคมศิลปะการต่อสู้ชิงโจวแม้ว่าสมาคมศิลปะการต่อสู้นั้น จะเป็นองค์กรศิลปะการต่อสู้ แต่จริงๆแล้วพวกมันส่วนใหญ่ก็แอบรับใช้ตระกูลขุนนางอย่างพวกเรา การใช้พวกมันทำสิ่งต่างๆนั้นมันง่ายมากเลยนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ